แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง ครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอมา ที่ทำงานช่างสุดกันดารในป่าดงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่า ไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลา เห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อน โรงเรียนในดงป่าดอน ให้โหยอ่อนสะท้อนอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของ
ส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ เราขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ โดยเราเอานวัตกรรม School as Learning Community ซึ่งเป็นเรื่องที่นานาประเทศที่พัฒนาคุณภาพการศึกษาเขาใช้โมเดลนี้กันอยู่นะคะ ความคาดหวังของโครงการก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างชุมชน โรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่ เป็นการทำงานโดยมีส่วนร่วมทุกฝ่าย เราอยากให้ชุมชนได้เข้ามา ในโรงเรียนได้เห็นถึงการจัดการเรียนการสอนของคุณครูในห้องเรียนนะคะ อันนี้อาจจะต่างจากโครงการอื่นๆ ก็คือเราเปิดห้องเรียนให้ทุกท่านได้เข้ามาดูว่า ณ วันนี้คุณครูของเราได้พัฒนาการจัดการศึกษาอย่างไร แล้วก็มีความต่างจากอดีตอย่างไรค่ะ ก็คาดหวังว่าโครงการนี้จะเป็นที่ต้องการของทุกภาคส่วน แล้วก็ชุมชนคงจะพึงพอใจกับการพัฒนาบุตรหลานของเขาค่ะ
การเรียนการสอนผู้ปกครองนักเรียนพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนครับท่านครับ
ก็เรียนว่าในโครงการ SLC ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนจาก หน่วยงานต้นสังกัดคือสพฐเนี่ย ของร้อยเอ็ดเขต1เราก็มี4โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ เท่าที่ได้ลงพื้นที่นะครับก็ได้พูดคุยกับ ทั้งคุณครูผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนเองครับมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับถ้าผมคิดว่าถ้าเราสามารถขยายผล โครงการนี้ได้ทุกโรงเรียนหรืออย่างน้อยได้สัก 50% เนี่ยของโรงเรียนทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเรื่องคุณภาพนักเรียนที่เราคาดหวังก็คงคิดว่าน่าจะเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับเป็นประสบผลสำเร็จได้นะครับโดยเฉพาะคุณลักษณะที่พึงประสงค์กับคุณภาพผู้เรียนนะครับในยุคศตวรรษที่ 21 ครับ
ครับขอบคุณ
เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติโรงเรียนครูผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนนำร่องเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ระดับต้นแบบยอดเยี่ยมโรงเรียนที่รับทุนสนับสนุนงานวิจัยโครงการนำผลวิจัยไปใช้ประโยชน์โรงเรียนจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับ 2 เพื่อมอบป้ายประกาศห้องเรียนคุณภาพและ โรงเรียนคุณภาพระดับเขตพื้นที่การศึกษาภายใต้โครงการการส่งเสริมพัฒนาและประเมินห้องเรียนคุณภาพตามนโยบาย101 One The First Model ปีการศึกษา 2563 3 เพื่อส่งเสริมให้โรงเรียนในสังกัดได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และได้แนวทางในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้และคุณภาพของสถานศึกษาผ่านนิทรรศการถนนคนเรียน ของโรงเรียน SLC โรงเรียน Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่ายและโรงเรียนคุณภาพ ขอขอบคุณ
ร้อยเอ็ดเขต1ตามนโยบาย101 วัน The First Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ต้องดำเนินการควบคู่ ทุกมิติได้แก่ คุณภาพกายภาพสัมพันธภาพเอกภาพและสุภาพ ภายใต้หลักการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล ก็เรียนว่าวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต1ทั้ง4โรงเรียน ที่ได้มาร่วมกิจกรรม ซิมโพเซียมในครั้งนี้ แล้วก็ขอชื่นชมและก็ยินดี กับท่านผู้บริหารสถานศึกษาคุณครูบุคลากร ที่ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นฐานในการที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายของร้อยเอ็ดเขต1คือ The One The First Model ต้องขอขอบคุณท่าน
คือคุณครูไม่ได้ทำคนเดียวคุณครูมีครูบัดดี้จับคู่คุณครูที่ถูกใจคุณครูที่มีความสามารถเฉพาะในเรื่องนั้นมาคุยมาช่วยดูแผนให้หน่อยซิว่าเราทำแผนตรงนี้เป็นยังไงบ้างปรับปรุงไหม สิ่งสำคัญของ SLC คือเด็กทุกคนต้องได้รับการพัฒนาตามศักยภาพที่เขาควรจะได้รับเราจะไม่ทิ้งใครสักคนไว้ข้างหลัง คุณครูที่เข้ามาจะช่วยดูว่าในขณะที่คุณครูที่เป็นคุณครูสอนเราจะ